สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาอัปเดตสต็อกเป็นรถกระบะให้ลูกค้าได้ชมเลยนะ เครือนาวาร่านะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้กระบะนาวาร่าแคปไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ต้องแนะนำเลยนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ครบทุกสีเลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้เป็นสีแดงตัดดำนะคะ แล้วก็สีดำตัดดำนะคะ แล้วก็สีขาวตัดดำนั่นเองนะคะ เป็นตัว Black Edition นะคะ ก็คือ two-tone 2สีเลย พามาชมนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยู่นะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลย มากันที่คันแรกคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น NISSAN NAVARA นะคะ เป็นตัว Black Edition เครื่อง 2.5 นะคะ คันนี้ก็เป็นสีแดงเลยนะ แดงตัดดำแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่ ตัวนี้นะคะกระจังหน้านะคะ เขาจะออกเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับโลโก้ของ nissan อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียน3ทพเท่าต่อเต่า8460นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเลย สภาพสวยๆ เดิมๆ เลยนะ คันนี้นะคะ ซุ้มล้อนะคะ จากโรงงานนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่เป็นแม็กสีดำเงานะคะ พร้อมกับน็อต6รูนะคะ แบบนี้แล้วก็แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลย นี่ ตัวยางได้เป็นยางของโตโยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวยางได้ยางปีใหม่ด้วย ได้ยางปี 19 สัปดาห์ที่ 33 นะคะ โช้คภายในเดิมๆเลย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ สีกระจกของไฟเลี้ยวนะคะ เป็นสีดำตัดสีส้ม แบบนี้เลย คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เป็นแคปยกสูง นี่สติกเกอร์นะคะ รอบคันเรียบร้อยเลยนะ สีเดิมๆนะคะ สติกเกอร์เดิมๆแบบนี้เลย โลโก้ของ nissan นะคะ ที่กระจกนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะ มาพร้อมกับตัวยางและแม็กนะคะ เป็นยางแม็กเดิมๆเลย ปี 19 ทั้ง 4 เส้น มีซุ้มล้อเดิมจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์ของ Black Edition นะคะ ก็ติดมาอยู่ครบเลยนะคะ ตัวรถนะคะ คันนี้นะบอกเลยว่า อาจจะทำสีแต่ว่าทำแค่พวกสะเก็ดหินเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสติกเกอร์ไม่ได้ทำทั้งคันแน่นอน สติกเกอร์ยังแปะมาอยู่ครบ พร้อมกับตัวด้านหลังนะคะ ที่เป็นแบบไฟท้าย LED เครื่องคันนี้เป็นเครื่องตัว E นะคะ มีกล้องหลังติดตั้งมาให้นะคะ พร้อมโลโก้ของ nissan ด้านหลังแบบนี้เลย นาวาร่าก็ด้านหลังแบบนี้เลย liner ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวทำความสะอาดนะคะ รับรองว่าใหม่กริบแน่นอน Black Edition นะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน และอีกเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ตัวรถนะคะ ไม่เคยตัดต่อเลขตัวถังนะ ทุกอย่างเดิมหมดเลย เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะคะ มีคิ้วกันสาดติดตั้งมาเรียบร้อยเลยนะ พร้อมกับฟิล์มนะคะ ติดตั้งให้รอบคันเลย นี่ตัวยางเส้นที่4นะคะ ก็เป็นยางแม็กเดิมนะคะ จากโรงงานปี 19 ทั้ง 4 เส้นนะคะ ในส่วนของยางแล้วก็ตัวแม็กไม่มีชำรุดแล้วก็ไม่มีบุบบิดเบี้ยวนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย ถัดมาเลยนะคะเดี๋ยวพาลูกค้าไปชมภายในของคันนี้กัน ภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าได้พวงมาลัย multifunction 2ฝั่งนะคะ เป็นตัว Engine Start Stop นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ปุ่มสีแดงตรงนั้นเลยนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 59,431 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นหนังเทียมแบบนี้เลย ปุ่มกดนะคะ เติมน้ำมันนะจะอยู่ด้านนี้นะ ตัวนี้มีตัวออกทริปให้ลูกค้าด้วยเลยนะคะ ในส่วนของฝั่งประตูรถนะ กระจกเป็นออโต้คนขับนะคะ ในส่วนของกระจกบานเลื่อน แล้วก็ตัวล็อกรถปลดล็อกนะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้แบบนี้เลยนะ ตัวเทสนะคะ ด้านข้างประตูรถนะคะ ติดมาให้เดิมๆเลย คันนี้ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทปี 19 นะคะ เป็นเครื่องดีเซล สีแดงดำนะ จดทะเบียนสีนี้เลย บอกเลยว่าทุกอย่างคันนี้เดิมๆเลยนะคะ วิทยุนะคะได้เป็นจอนะ แล้วก็มีกล้องหลังให้นะคะ แล้วมาพร้อมกับตัวแอร์เป็นแอร์หมุนนะคะ คันนี้เป็นเกียร์กระปุกเกียร์ manual นะคะ มาพร้อมกับตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วให้หนึ่งฝั่ง ที่อิงไหล่นะคะ เป็นหนังแบบนี้เลย สภาพภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พร้อมตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ ตรงนี้เขาก็จะระบายความร้อนได้ดีนะคะ เพราะเขาจะเป็นผ้านะ ตัวนี้เป็นผ้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนัง บอกเลยว่าตัวเบาะดูแลง่ายทำความสะอาดง่าย ที่สำคัญตัวแคปก็เปิดได้ด้วย แบบนี้เลยนะคะ ประตูรถนะคะน็อตเดิมแน่นอนนะคะ ประตูเดิมน็อตเดิมนะคะ บอดี้ด้านหลังก็เดิมนะ มาพร้อมกับตัวแอร์นะคะ มีแอร์หลังมาให้นะคะ ทั้งสองจุดที่สำคัญนะอันนี้เขายกได้นะคะ ตัวเบาะ เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างก็อยู่ครบเลยนะคะ ห้องเครื่องด้านล่างเดิมๆนะ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะ เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างก็ ติดตั้งมาให้ครบ ด้านหลังเขาจะเป็นหนังแบบนี้เลย นี่ สภาพคันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ นัดเอิญได้นะ บริษัทเปิดทุกวันเลยนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของคันนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นสีดำตัว Black Edition เช่นเดียวกันนะคะ ทะเบียน 3ทพเท่าทอถุง 1129 นะคะ เป็นป้ายของกรุงเทพเลย คันนี้ก็ได้สีดำเงานะคะ พร้อมกับสีดำด้านนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ที่เขาเป็นผ่าครึ่งนะ แล้วก็ด้านบนของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกแบบนี้นะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ พร้อมกับโลโก้ของ nissan อยู่ตรงกลาง นี่รอบคันเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ซุ้มล้อเดิมแท้นะคะ จากโรงงานนะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ คันนี้ได้ยางปี 19 สัปดาห์ที่ 12 นะคะ เป็นยางของโตโยนะคะ คันนี้ก็บอกเลยว่าสภาพรถล้อแม็กทุกอย่างเดิมๆ บอดี้สวยๆเดิมๆ เป็น 2.5 นะคะ DDTI นะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นตัว Black Edition นะคะ ในส่วนของประตู แล้วก็ตัวฝากระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็ได้ในส่วนของกระจกเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันสติกเกอร์ สีดำตัดสีส้ม กระจกก็เดิมๆนะคะ สภาพรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน บอดี้ถัดมานะคะ ด้านท้ายนะคะ คันนี้ก็เป็นยางปีเดียวกัน สัปดาห์เดียวกัน แม็ก เดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ตัวน็อต6รูแบบนี้เลยนะ โครงสร้างด้านในก็เดิมๆนะคะ ซุ้มล้อ4ฝั่งนะคะ เดิมๆไม่มีน็อตหายน็อตหลวมแน่นอน คันนี้เป็นเครื่องตัว E นะคะ มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมโลโก้ของ nissan อยู่ตรงกลาง แล้วก็นาวาร่านะคะ อยู่ด้านข้าง นี่พื้นที่นะคะ ในการขนของขนสัมภาระนะคะ ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย นี่สภาพคันนี้ก็สวยๆเช่นเดียวกัน พาไปชมภายในนะคะ ภายในคันนี้นะคะ บอดี้ด้านในนะคะ ก็เหมือนคันเมื่อสักครู่เลยนะ คันนี้ก็ใหม่กริบเหมือนกันนะคะ ภายในก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ คอนโซลด้านล่างตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ เป็นเกียร์ manual นะ แอร์เป็นแอร์หมุนนะคะ ในส่วนของตัวจอนะคะ ก็มีกล้องหลังนะคะ นี่คอนโซลด้านบนทุกอย่างเดิมๆแอร์แบ็กนะคะ คอนโซลตรงข้างหน้าก็ยังอยู่ครบนะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ ในส่วนของคนขับแล้วก็คนนั่งเลย สะดวกสบายมากๆนะคะ คู่มือทุกอย่างนะคะ อยู่ครบที่สำคัญนะคะ ตัว cab ก็เปิดได้เช่นเดียวกัน ประตูรถนะคะ ก็เดิมๆตัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับโครงสร้างเดิมๆเลย ถ้าลูกค้าอยากให้ชัวร์และมั่นใจนะคะ แนะนำมาดูรถที่เพชรยนต์ก็ได้ นี่ตัวแอร์นะคะ ทุกอย่างบอดี้เดิมเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งเลยนะคะ แคปเปิดได้นะ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลย พวงมาลัย multifunction นะคะ ถัดมานะคะคันนี้เลยนะคะ รูปหล่ออีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัวสีขาวตัดสีดำนะคะ คันนี้ก็เป็น NISSAN NAVARA นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่อง 2.5 เช่นเดียวกันนะคะ DDTI นะคะ คันนี้ก็ซุ้มล้อเดิมนะคะ จากโรงงานทะเบียน2ทะเบียนเท่ารอเรือ 6212 นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ตัดหมอกมาให้จากโรงงานเช่นเดียวกัน นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลย ซุ้มล้อนะคะ ก็ตัวน็อตอยู่ครบนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ยางนะคะ เป็นยางของ เดี๋ยวดูให้นะ ได้ยางปี 2017 นะ ถ้าคันนี้แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ยางปี 17 โครงสร้างเดิมๆ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มให้รอบคัน มีคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ บอดี้ข้างในของคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งเป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวเบาะก็ได้เป็น เบาะสีดำนะคะตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ เนื้อผ้าด้านในโครงสร้างด้านในนะคะ ทั้ง 3 คันที่เรารีวิวมาเหมือนกันทั้ง 3 คันแต่ต่างกันที่สีอย่างเดียว สีแล้วก็ยางของปีนะคะ นี่สภาพเดิมๆ คันนี้ก็เป็นตัว E นะคะ มีกล้องหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมโลโก้ของ nissan นะคะ แล้วก็นาวาร่าของตัวรถอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะ liner ด้านหลังนะคะ ก็เดิมๆเช่นเดียวกัน มันเป็นรถขนบรรทุกนะคะ นี่ ได้ปีใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูราคาของสีดำก่อน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 57,000 กิโลเมตร NISSAN NAVARA นะคะ เครื่อง 2.5 ราคา 499 นะคะ 499,000 บาท ปี 19 เครื่องดีเซลนะคะ สีดำเช่นเดียวกัน สภาพคันนี้ไมล์น้อย ปีใหม่ สภาพสวยๆ เดิมๆ สำหรับสีขาวคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของราคากัน ราคาต่างกันที่สีนะคะ ลูกค้าขาต้องบอกก่อน คันนี้ก็ ปี 19 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 29,000 กิโลเมตรนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ เครื่องดีเซล จดทะเบียนขาวดำนะคะ เลขเครื่องเลขถังนะคะ ทุกอย่างตรงกันหมดเลยนะ นี่สำหรับ 3 คันนี้นะคะ ก็ยังว่างอยู่นะ ลูกค้ารีบติดต่อมานะคะ ลูกค้าที่สนใจออกรถนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยนะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ อยากจะดูห้องเครื่องคันไหนเพิ่มเติมหรือดูรูปภาพรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอนะคะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ